สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เจนมีคำตอบสำหรับสารพันปัญหาเกี่ยวกับโปรตีนถั่วโบต้าพีมาอีกแล้วนะคะคำถามสำหรับวันนี้นะคะทุกคนที่ได้มาจากทางบ้านถามว่ากรดอะมิโนสำคัญอย่างไรคะคำตอบพี่เจนได้มาจากนายแพทย์เปี่ยมโชคชลิดาพงศ์นะคะท่านเป็นอาจารย์นายแพทย์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของโภชนาการบำบัดและเป็นนายแพทย์ประจำแบรนด์โบต้าพีนะคะท่านให้คำตอบไว้ว่าแบบนี้นะคะโปรตีนนะคะเราเรียกเป็นภาพรวมของอาหารกลุ่มหนึ่งเราเรียกโปรตีนโปรตีนก็คืออาหารกลุ่มหนึ่งกรดอะมิโนก็คือหน่วยเล็กของอาหารกลุ่มนี้นะคะเอาง่ายๆเราเป็นคนนะคะเราเป็นคนทั้งตัวเราเราเรียกว่าคนคนหนึ่งคุณพ่อเราก็เป็นคนคนหนึ่งคุณแม่เราก็เป็นคนคนหนึ่งน้องสาวเราก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะแต่ว่าหน่วยเล็กที่สุดนะคะของเราของคนเนี่ยนะคะก็คือเซลล์เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบตัวเรานะคะเป็นโปรตีนหน่วยเล็กที่สุดเป็นเซลล์นะคะโปรตีนก็คือตัวเราและหน่วยเล็กที่สุดของโปรตีนก็คือกรดอะมิโนเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราเข้าใจแบบนี้ว่าถ้าเราเข้าใจนะคะแบบนี้ว่ากรดอะมิโนนะคะก็คือหน่วยย่อยสุดของโปรตีนนั่นเองค่ะทุกคน นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครมีคำถามใดๆเกี่ยวกับโปรตีนถั่วโบต้าพีคอลลาเจนกาแฟ S Plus นะคะ หรือว่าคำถามเกี่ยวกับ การทานโปรตีนการดื่มกาแฟทำยังไงดื่มยังไงต้องทำยังไงนะคะอยากได้หุ่นเฟิร์มกระชับนะคะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะทักพี่เจนมาได้เลยพี่เจนยินดีให้คำตอบนะคะทุกคนสำหรับไลฟ์สดนี้คลิปนี้พี่เจนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ